สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดีนะครับผมวันนี้ก็เอาบรรยากาศเครื่องกำลังจะลงจากเชียงใหม่นะครับผมพอดีว่าผมไปเชียงใหม่ครั้งแรกนะครับผมคลิปนี้เดินทางจากสุวรรณภูมิไปเชียงใหม่เป็นเวลาไฟเช้าสุด วันนี้ผมจะมาบอกเรื่องของการที่เสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ นะครับผมได้ไปเที่ยว2คืน3วันเดี๋ยวผมจะทำคลิปรวมมาให้ใน2คืน3วันเนี่ยเราไปพักที่ไหนแล้วเราทานอาหารเจที่ไหนบ้างและค่าใช้จ่ายในการเดินทางเช่ามอไซค์ไปอย่างไรคลิป เดี๋ยวจะมีคลิปรวมให้แล้วจะมาบอกคำตอบเดี๋ยวเราจะมาบอกคำตอบในเรื่องของการ จองตั๋วเครื่องบินนะครับผมประมาณนี้อันนี้ผมจองตั๋วเครื่องบินใน Traveloka หรือว่า click.com นะครับผมมันเป็น แอปที่แบบว่าเป็นศูนย์รวมของทุกสายการบินและสายการบินไหนที่ถูกที่สุดผมเคยจองมาแล้วนะครับผมในราคา166 บาทนะครับผมอันนี้ผมไป2ท่านนะผมจองข้ามปีนะครับผมที่ไปเชียงใหม่จากสุวรรณภูมิ ไปเชียงใหม่ในราคาที่900 บาท900 บาทหาร2นะครับผมก็ตกที่ท่านละ450 บาท ผมจองติดหน้าต่าง144 บาท ที่นั่งที่ติดหน้าต่างที่ผมชอบที่สุดคือที่นั่งประมาณแถวที่15ถึง แถวที่20นะครับผมถ้าเป็นฝั่งทาง A นะถ้าเป็นฝั่งทาง F ก็20ถึง25นะผมถ้าเป็นข้างหน้าก็จะอยู่ที่แถวที่6นะครับผม ครับประมาณนี้ ถ้า บินเที่ยวกลางคืนถ้าอยากให้วิวสวยๆก็ เป็น ต้องบอกอย่างนี้เป็นดุลพินิจแต่ละสนามบินมากกว่าคือบางทีสนามบินถ้าเรากลางคืนก็มองไม่เห็นก็มีนะผมที่ผมเคยขึ้นมาอย่างเชียงใหม่ ไฟล์กลางคืนสวยสวยอยู่นะผมแต่ถ้าเป็นทางอุบลไม่สวยถ้าเป็นช่วงกลางคืนนะมันจะเป็นเห็นไฟแค่นิดหนึ่งแต่ถ้าเป็นเชียงใหม่จะเห็นไฟที่สวยเดี๋ยวผมจะนั่งไปกระบี่กระบี่ผมจองที่103 235 บาทของยังวีเจ็ตนะครับผม4เที่ยวบินเลยนะครับ ก็อันนั้นจองข้างหน้ากลางคืนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างหน้าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวฝากติดตามคลิปต่อไปอันนี้เราเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศไปเลยเดี๋ยวผมจะบอกนะครับผม ผมจองตั๋ว2ท่าน900หาร2ก็ตก450 บาท แล้วก็แท็กซี่จากรามคำแหงไปสุวรรณภูมิ
จะได้รับความประทับใจ
นะครับผมก็180 บาท2ท่านเพราะมันเป็นไฟ
ต่อไป
ขึ้นเช้ามากคือไฟมันเลื่อนเอเชียเลื่อนบ่อยนะครับผมเลื่อนบ่อย มอเตอร์ไซค์ผมเช่าวันละ 300 การเช่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยจะมีค่ามัดจำอยู่ที่ 1,500 แล้วเช่าวันละ 300 แต่เช่ามอเตอร์ไซค์มันจะมีขึ้นอยู่กับปัจจัยของเราว่าเราเงินกระเป๋าหนักขนาดไหนนะผมว่าเราความชอบขนาดไหน ซึ่งเริ่มต้นอยู่ที่ 280 บาทไปจนถึง600-700 บาทเลยทีเดียวในการเช่ามอเตอร์ไซค์ขึ้นอยู่กับรุ่นแต่ละที่เราชอบนะครับผมถ้าเราไม่เช่ามอเตอร์ไซค์เราก็นั่งรถแดงรถแดงก็ 50 บาทเข้าเมืองนะครับผมผมจะบอกเลยว่าคมนาคมนี่เทียบเท่ากับ เขาเรียกว่ากรุงเทพมหานครได้เลยทีเดียวนะครับผมแต่ถ้าเพื่อความสะดวกสบายในการไปเที่ยวถ้าไปเที่ยว2ท่านนะเช่ามอเตอร์ไซค์สะดวกมากๆขึ้นเขาขึ้นอะไรเนี่ยแบบได้ดอยสุเทพมอไซค์ไปได้เลยถึงที่เลยนะครับผมแบบโอ๊ยชิลมากเดี๋ยวนี้มันคือแบบขึ้นได้แต่ถ้าไปจะไปแม่กงแม่กิมอะไรเนี่ยถ้ามีปัจจัยที่เยอะกว่านี้ก็ รถใหญ่จะดีที่สุดหรือว่าจะเป็นมอไซค์ก็ได้แต่ให้ไปนอนที่ ให้ไปนอนที่แม่คำปองนะครับผมเพราะว่าไปนอนสักคืนหนึ่งแล้วก็ค่อยไปเที่ยวเพราะแม่คำปองก็จะมี สถานที่ท่องเที่ยวเยอะเลยมันจะเป็นเส้นหลักของหมู่บ้านไปอาบน้ำพุอาบอะไรประมาณเนี้ยนะผมแช่น้ำอุ่นน้ำร้อนน้ำพุร้อนประมาณเนี้ยคือมันจะมีความไกลคือตอนแรกผมไป กะว่าไปเที่ยวในเมืองชมวัดชมอะไรทีนี้ก็เลยจะลองไปขับมอเตอร์ไซค์ไปสัก มันค่อนข้างที่ทางขึ้นอะมันจะเป็นเขาเป็นเนินเป็นสูงแบบ มันแบบ เส้นทางมันค่อนข้างที่สะดวกอยู่แต่ว่ามันขึ้นๆลงๆมอไซค์มันจะไม่ค่อยสะดวกเพราะว่าด้วยกับเวลาที่เราต้องเร่งรีบในการต้องกลับเข้ามาพักประมาณเนี้ยถ้าจะแนะนำให้ไปก็คือไปนอนที่แม่คำปองก่อนสักคืนหนึ่งแล้วค่อยกลับมาเที่ยวในเมืองอะไรประมาณเนี้ยมาจองที่ในเมืองอีกรอบหนึ่งนะครับผมประมาณนี้ ก็จะลักษณะประมาณนั้นถ้าจะเช่ามอไซค์นะครับผม เจ้านี้เช่ามอไซค์ถูกมากแค่1,500ปกติเจ้าอื่นจะเช่า3,000นะครับผมในการค่ามัดจำนะครับผม ส่วนเรื่อง สอบถามได้เดี๋ยวผมจะให้ ในการเช่ารถเดี๋ยวจะ มีซึ่งจะบอกว่าไม่ค่อยอยากลงเพจไว้ในยูทูบเท่าไรเดี๋ยวมันมีกฎนู่นนี่นั่นน่ะของยูทูบนะครับผมอันนี้เครื่องกำลังจะลงแล้วนะครับผมในบรรยากาศ นะครับผม คือแบบ คือมันเอาเป็นว่าถ้าใครอยากได้เดี๋ยวติดต่อมานะครับผมมาคอมเมนต์บอกแล้วกันมีอะไรสงสัยก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมประมาณนี้คือผมเข้าใจว่าสำหรับมือใหม่อย่างผมก็สำหรับมือใหม่คือ
ขณะนี้เราได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เคยอยากใฝ่ฝันอยากไปเชียงใหม่ตั้งแต่อายุ 20 ต้นๆปัจจุบันนี้ก็จะ
เรามีความยินดีจะแจ้งท่านทราบว่าเราได้ถึงท่านมาถึงก่อนกำหนดเป็นเวลาโดยประมาณ
เลข 4แล้วนะครับผมประมาณเนี้ยคือ มันคิดเยอะมันต้องมีปัจจัยเยอะต้องมีเงินเยอะๆนะ
25 นาทีค่ะ เพื่อความปลอดภัยกรุณานั่งประจำที่โปรดใช้ความระมัดระวังขณะเปิดตู้สัมภาระเหนือศีรษะ
ต้องการท่องเที่ยวต้องเป็นยังไงคือมันจะต้องคำนวณต้องคิดว่า
ผู้โดยสายการบินแอร์เอเชียกัปตันวุฒิชัย
คือถ้าไม่มีรถประจำทางเราก็ต้องเหมารถการเราเหมารถมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายที่แพงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
และท่านผู้ช่วยมงคลและลูกเรือทุกคน ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางกับเราในวันนี้และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านอีกในโอกาสต่อไปค่ะ
พอเรามาศึกษา มันมีการเช่ามอไซค์แบบนี้แบบนี้นะมันก็เลย ทำให้ผมแบบ
แอร์เอเชียพร้อมให้บริการทุกท่านด้วยความคิดถึงและใส่ใจในทุกเที่ยวบิน
มีความประทับใจผมบอกว่าครั้งนี้ผมไปเชียงใหม่ผมรู้สึกว่าผม
สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
อบอุ่นมากๆ คือ
Dear guests, we hope you landed at Chiang Mai International Airport.
อยากไปอีก คือ ไปแล้วไม่อยากกลับอะประมาณ
We are pleased to inform you that we hope you
เนี้ย มัน มันค่อนข้างที่ประทับใจนะแล้วก็วัฒนธรรมของเชียงใหม่นี่มัน มีความแตกต่างมากเลยอะแล้ววัดแต่ละวัดนี่นะมันมีความว้าวนะผมคือจะบอกว่าจังหวัดแต่ละจังหวัดก็มีความเป็นเอกลักษณ์ นะครับผมในทริปต่อไปผมก็จะไปกระบี่ต่อด้วยเชียงรายนะครับผมก็โดยการจองตั๋วข้ามปีเหมือนกัน จะไป นะครับผมประมาณนี้ อันนี้เครื่องลงแล้วแต่เราจะลงกันนะผม ก็ในราคาทั้งหมดที่ผมรวมมาก็คืออยู่ในที่ ค่าเช่ามอไซค์ก็อยู่ที่ 1,524 บาทนะครับผมถ้าเป็นรถแดงก็อยู่ที่ 1,274 บาทแต่ผมแนะนำให้เช่ามอไซค์ดีที่สุดครับมันประหยัดเวลาสะดวกสบายอยากไปไหนก็ไปอยากกินอะไรก็กิน นะครับผมอาหารเจที่นั่นแบบว้าวมากมีความว้าว คือสุดยอดของสุดยอดแล้ว เชียงใหม่สนามบินเชียงใหม่จะเป็นสนามบินที่บินทั้งภายในประเทศและก็นอกประเทศฉะนั้นแล้วเป็นสนามบินที่ใหญ่ ผมว่า สนามบินมันค่อนข้างที่จะ รองรับ นักท่องเที่ยวได้ไม่เพียงพอสักเท่าไรนะเพราะว่า แย่งกันนั่งเหมือนกันนะครับผมมัน
มีระหว่างประเทศมีภายใน
ในการเช็กอินอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะแบบ
มีภายในประเทศมีระหว่างประเทศ
ค่อนข้างสำหรับส่วนตัวผมก็มีความสับสนนิดหนึ่งเดี๋ยวอันนั้นคลิปต่อไปแล้วกันคลิปที่จะขากลับจากสุวรรณภูมิมานะครับผมอันนี้เราลงมาแล้วเดี๋ยวผมติดต่อกับ เจ้าหน้าที่ของ เช่ามอไซค์นะครับผมจะมีการ confirm บอกแจ้งล่วงหน้าไปประมาณ 2-3 วันแล้วก็จะมีการโอนมัดจำไปที่200 บาทนะครับผมเขาจะขอเลข บางบริษัทเขาจะขอ flight บินด้วยทั้งไปและกลับแต่ของผมเขาไม่ได้ขอเขามาขอแค่บัตรประชาชนแล้วก็ใบขับขี่อะไรอย่างงี้แต่ถ้าท่านใดไม่มีใบขับขี่ขับได้ไหมขับได้แต่ต้องระวังตำรวจเอาเองถ้าโดนจับก็จ่ายเองส่วนค่าเช่ามอไซค์ถ้าเกิดความเสียหายต่างๆที่รถชนบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ซ่อมเองนะครับผมจ่ายเองสมมุติว่าขับรถไปยางแบนอะไรอย่างเงี้ยก็ซ่อมเองแต่ถ้าว่า
นบ เขามีน้ำกินด้วยเอา
ขับๆไปอยู่เครื่องมีปัญหาอะไรเงี้ยติดต่อทาง
ขวดน้ำไปกรอกน้ำไปกินยา
ร้านเขาได้นะครับผมไม่มีปัญหาอะไร
เอาให้หน่อย เอาให้น้องหน่อยน้องจะไปกรอกน้ำยา
ทางร้านจัดการให้นะครับผมแต่รถจะไม่สามารถขับออกนอกจังหวัดได้นะครับผมมีเสียค่าปรับตั้ง5,000แน่ะ จริงๆก็อยากจะแอบไปอยู่นะประมาณนี้คือมันจังหวัดใกล้เคียงมันใกล้มากแค่25กิโลอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะขับข้ามไปเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเราไม่กล้าเสี่ยงเรากลัวรถนั้นจะติด GPS หรือเปล่าเราก็ไม่กล้าเสี่ยงอันนี้มีน้ำดื่มให้กินฟรี <chuckles> น้ำดื่มกรองสะอาดนะผมก็ชอบพกแก้วแบบนี้เพราะว่าเวลาไปไหนก็แบบ ไปร้านกาแฟ ชาอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะเอาแก้วแบบนี้อีกอย่างหนึ่งลดโลกร้อนแล้วก็เก็บความเย็นได้ดีด้วยนะครับผมประมาณนี้ผมก็จะมีแก้วแบบนี้ มีกรองให้มันเป็นหลักของสากลเนาะน้ำสะอาดนะที่ผมดื่มน้ำสะอาดจะบอกว่าที่บ้านกินน้ำแอมเวย์นะผมมีเครื่องกรองน้ำแอมเวย์พอเรากินน้ำพวกนี้เข้าไปแล้ว เราจะรู้สึกของการเปลี่ยนแปลงที่เราไปกินน้ำจากสถานที่ต่างๆเราจะรู้รสชาติว่าดีหรือไม่ดีนั่นเองนะครับผมประมาณนี้แต่ของสนามบินเชียงใหม่นี่ผ่าน มีเอฟเฟกต์นิดหนึ่งกล้องบางทีกล้องก็งอแงต้องบอกต้องขอบคุณกล้องเขานะเพราะจริงๆแล้วเขาทำงานหนักจริงๆเพราะว่าผมไป2คืน3วันนี่ผมไปแบบโอ้โฮกระหน่ำเลยอะคือแบบ
ประตูที่11 ตรงไหนเดี๋ยว
กล้องแทบไม่ได้พักอะประมาณเนี้ย
สองประตูหนึ่งสอง
ไปทางนู้น อืม
อันนี้ผมใช้กล้อง 360Insta นะครับผมเป็นกล้องเซ็นเซอร์1นิ้วนะครับผมเป็นกล้องที่
ไกลเนาะ
ถ่ายกลางวันชัดและก็กลางคืนชัด แต่จะเสียเวลาการ reframe นิดหนึ่งแต่ว่ามันจะได้รอบทิศทาง นะครับผม <chuckles> บ๊ายบายหุ่นยนต์ ก็เป็นความที่ตื่นเต้นของผมสนามบินใหญ่มากผมจะไปประตู11ประตู11นี่จะเป็นระหว่างประเทศนะครับผมไปคือที่จอดรถมอไซค์จะอยู่ตรงนั้น ประมาณนี้
ใหญ่เหมือนกันนะ
ก็ยังไงฝากผลงานต่อไปด้วยนะครับสิ่งสำคัญที่ผมทำคลิปขึ้นมาเพื่อเป็นไดอารี่ของตัวเองและแบ่งปันรอยยิ้มแบ่งปันเป็น guideline ให้กับพี่น้องทุกท่านมีอะไรสงสัยก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมทุกสายการบินมีการเช็คอินก่อนล่วงหน้า45นาที พยายามอย่าสายนะครับผมจะไปช่วงเวลาผมไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
อ๋อมีระหว่างประเทศแบบต่างประเทศด้วยนะ
ผมจะไป flight ที่เร็วที่สุด คือจะได้ไม่เสียเวลาแล้วก็เป็น
คือบินตรงมานี่เลย
flight ที่กลับช้าที่สุดคือดึกที่สุดขากลับนี่เที่ยงคืนครับผมคือจะเป็นสไตล์แบบอย่างงี้คือเราจะต้องแบบเก็บกอบโกยช่วงเวลาที่สำคัญให้มันได้ประมาณนี้ ปกติไม่ค่อยชอบเที่ยวที่มาเที่ยวได้เพราะว่า
โห
ต้องขอบคุณยูทูบเนาะ
ประตู 11 นี่ก็ถือว่าใหญ่เนี่ย
มันทำให้เรามีกำลังใจที่จะ ก้าวต่อไปการทำยูทูบเนี่ยมันเหมือนกับเป็นไดอารีอะเหมือนกับเวลาเราย้อนผ่านไปอะเรามาดูอะมันเสมือนแบบ มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะและผมก็อยากให้ทุกท่านที่ดูคลิปของผมนะอยากให้ทำด้วยเหมือนกันแต่ผมเข้าใจว่าแต่ละท่านมีความแตกต่างในการชอบไม่เหมือนกันไม่ต้องคิดว่าจะมีรายได้อะไรเข้ามาหรอกคิดเสียว่ามันเป็นไดอารีของตัวเองผมไม่เคยคิดว่าจะมีรายได้เข้ามาประมาณเนี้ยเพราะส่วนใหญ่คนที่ดูคลิปเขาก็ดูแค่ครั้งเดียวแหละเขาไม่มาดูกลับซ้ำๆหรอกถ้าอย่างเช่นสูตรอาหารเหมือนกันที่ผมทำไว้ก็เพราะว่ามัน เราอาจจะลืมสูตรได้เพราะขั้นตอนมันเยอะนะครับผมทีนี้เรากลับมาย้อนดูอะมันก็สามารถดูได้ประมาณนี้ อันนี้ก็เดินๆให้ชมบรรยากาศเนาะเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ผมได้มาเชียงใหม่และผมก็เรียนรู้ด้วยตัวเองในการจองตั๋วเครื่องบินไปทานอาหารเจที่ไหนไปพักอย่างไรประมาณเนี้ยผมก็ไปประมาณเนี้ยการเดินทางด้วย GPS
อืม
จริงๆก็มาตรงนี้ข้ามนี้ก็ได้
ต้องขอบคุณ Social นะครับผมประมาณนี้
เอามอเตอร์ไซค์นั่นแหละ
มา
เห็นไหมมีรถแดงด้วยคมนาคมเขาดีนะครับผมไม่ต้องห่วงท่านใดที่เป็นครั้งแรกนะให้ไปเลยไปได้
อืม
ครับผมแค่เราเช่ามอไซค์เราไปได้ทุกที่มีมือถือเราสามารถมีอินเทอร์เน็ตเราสามารถไปทุกที่โดยที่ไม่หลงนะครับผมประมาณนี้ ออกจากประตู11จริงๆออกประตู10ก็ได้นะประตู10กำลังดีออกประตู10ออกมาเราจะเจอลานจอดมอไซค์นะครับผม มันจะมีคือประตู10มันจะมีทางม้าลายให้เราข้ามไงมันก็จะสะดวก ประมาณนี้ ลงมาเดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเจข้างๆร้านจะมี ชื่อร้านหยกอาหารเจเป็นรสชาติอาหารพอทานได้ผมทานก๋วยเตี๋ยวไงคือมันไปช่วงเช้าน้ำซุปอาจจะยังไม่ค่อยคงที่เท่าไรประมาณนี้แต่ยังไม่ได้ทานข้าวแค่นั้นเอง
อื้อฮือ
เดี๋ยวผมจะมีคลิปแยกย่อยออกมานะครับผมแล้วก็จะเป็นคลิปรวม2 คืน3 วัน
จอดกันดีดี
อืม
อันนี้เจ้าหน้าที่เขามาส่งแล้วเขาก็จะบอกรายละเอียดของเรานะผมว่ารถเนี่ยให้ถ่ายให้ถ้าเราอยากจะชวนเราก็ถ่ายรูปก็ได้คือเจ้านี้ดีมากเลยเรามาส่งกลางคืนเขาก็แค่จะดูนิดๆหน่อยๆว่าไงเราขับล้มไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่
สวัสดีครับ
ทางร้านเขาจะจำรถของเขาได้อยู่แล้วว่าเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผมจริงๆถ้าเราไปอยู่เชียงใหม่เราก็อยากทำอย่างงี้เนาะหรือว่าเราอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวจริงๆเรา
ครับผม
เช่ามอไซค์
ครับผม
ผ่อนมอไซค์มาสัก2-3คันเงี้ยแล้วก็ให้ปล่อยให้เขาเช่าวันละ300 300มันคุ้มนะแล้วก็เอาเงินตรงนั้นน่ะมาผ่อนมอไซค์เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็เป็นของของเราแล้วมันดีเหมือนกันนะครับผม เพราะว่าเหมือนแบบผ่อนให้เราอุ๊ยมันได้เยอะนะ
มีหมวกกันน็อกอันเดียวเหรอจ๊ะ
วันละ300เดือนหนึ่งเป็นเท่าไรล่ะคุ้มไหมล่ะในการ
อ๋อโอเคขอบคุณจ้ะ อืม
ใช้ในการผ่อนประมาณนี้ถึงเวลาสัก มอไซค์ผ่านไปสัก3-4ปีเราก็ขายทิ้งไปแล้วเราก็มาซื้อคันใหม่คือไม่
อ๋อเหรอ
เรามาช่วง
ต้องซ่อม ทางร้านก็ไม่ต้องมาซ่อมอะไรมากแค่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแค่นั้นเองรถมอไซค์ 3ปีไม่มีปัญหาหรอก
อืม
ประมาณนี้
ขอบคุณมากจ้ะ
แป๊บนึงนะ
นี่ก็ถึงแล้วเดี๋ยวเราเซ็นสัญญานิดหน่อย แค่เซ็นรับทราบแล้วเราก็โอนตังค่ามัดจำประมาณนี้ มีอะไรสงสัยก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมแนะนำให้เป็นมอไซค์ให้คนที่ชอบมอไซค์กันมันมีความคุ้มกว่าเราไปได้ทุกที่ทุกเวลาทุกโอกาสอยากทำอะไรก็ทำอยากทานอะไรก็ทานอยากเที่ยวไหนเราก็เที่ยวก็ขอบพระคุณมากทุกกำลังใจขอบคุณทุกรอยยิ้ม
ดีนะบริการดีจังเลยอ่ะ
นะครับผมก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมานานแสนนานนะครับผมก็ทำคลิป
ขอบคุณมากครับ
ค่อยๆคิดจะเป็นตัวเก่า
ช่องมา หลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นคลิปธรรมะอาหารเจการท่องเที่ยวและการเกษตรและคลิปบินโดรนในภาพสูงประมาณนี้ก็ทุกอย่างก็เป็นไดอารี่ทั้งหมดนะครับผม
ครับ โอเคครับ
ส่วนรายได้เข้ามา
ครับผม
ไม่ได้ซีเรียสในส่วน
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
ของตรงนั้นประมาณนี้ก็จน
อืม
ปัจจุบันก็คือเห็นแต่ตัวเลขนะครับผมแต่ยังไม่ได้รับเงินประมาณนี้ <chuckles> <laughs> ประมาณนั้น ถ้าเราแบบความสนุกสนานมากกว่าในการทำคลิป บางทีผมย้อนดูกลับมาอย่างไปนครศรีธรรมราชน่ะ
ขอบคุณครับ
ได้ได้ครับ
ย้อนกลับมาดูเนี่ยมันเป็นแบบ
ได้เลยครับ
ผมไปเมื่อปีที่แล้วผมมาย้อนดูมันมีความทรงจำที่ดีนะผม นครศรีธรรมราชก็มีความทรงจำที่ดีดีๆเหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้
สวัสดีครับ
ยิ้ม <chuckles>
แต่เราจะไปกันแล้ว พนักงานแบบดูแลดีมากในการส่งรถนะครับผม
ได้
คือเป็นกันเอง
จ๊ะ
ได้ได้ไม่เป็นไรสบายเพราะผมก็เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันเข้าใจ
มากๆพี่เขาเป็นกันเองแล้วก็ดูแลเขาขอเราถ่ายรูปด้วยนะแล้วเขาก็อนุญาตว่าขอลงเพจในโซเชียลได้ไหม
ขอบคุณครับ
ผมก็แบบว่าอุ๊ยลงได้เลยอะไรเงี้ย
ขอบคุณจ้า
เขาจะขออนุญาตทั้งหมดที่เราถ่ายประมาณเนี้ย
โชคดีครับ
2 คนเขาจะขอ2คนเพราะว่า ประมาณนี้นะครับผม ก็ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ ครับผมก็มาถึงบทสรุปกันนะครับผมในการไปเที่ยวเชียงใหม่ที่ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 450 บาทในการจองติดหน้าต่างก็จะอยู่ที่ซื้อติดหน้าต่างผมก็อยู่ที่ 144 บาทนะผมแต่การจองติดหน้าต่างผมจองแค่ท่านเดียวฉะนั้นแล้วการจองท่านเดียวเนี่ยการที่เราจะไปอาจจะไม่ได้นั่งด้วยกันก็ได้ นะครับผมอาจจะไม่ได้นั่งด้วยกัน คือ ไม่ต้องซีเรียสแต่ว่ามัน คือผมแบบว่า ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าระบบมันคิดยังไงสมมุติว่าถ้าเราจอง มันเป็นการตลาดของเขาแหละต้องพูดว่าอย่างงี้ต้องเป็นการตลาดคือเขาอยากให้ซื้อ2ท่านไงจะได้นั่งติดกันมันเป็นการตลาดจริงๆแล้วเราสามารถไปขอที่เคาน์เตอร์ได้บางพนักงานเขาก็ให้นะแต่บางพนักงานเขาก็ไม่ให้ประมาณนี้มันขึ้นอยู่กับ การบริการของพนักงานด้วยนะครับผมแต่เราเข้าใจในหลายๆเหตุปัจจัยนะครับผมแต่ว่าเราไปขอเขาแล้วเราต้องแจ้งเขาด้วยนะว่าเราซื้อที่นั่งติดหน้าต่างแค่ท่านเดียวแต่เราอยากจะขอนั่งด้วยกันได้ไหมลองขอเขาแบบนี้ดูถ้าเขาให้ก็ให้ถ้าเขาไม่ให้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรแค่นั้นแต่ผมคิดว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ ต้องซื้อพร้อมกันไงติดกันพร้อมกันคือถ้าคนเขามีทรัพย์เยอะมีปัจจัยเยอะก็อันนั้นก็แล้วไปนะผมแต่ใช้ดุลพินิจเอาแต่ผมอะไปเที่ยวแบบตามงบประมาณคือซึ่งผมก็ไม่ได้ทำงานประจำไงประมาณเนี้ยคือเดี๋ยวนี้ก็คือ เบื่อราชการเนาะก็เลยกลับไปอยู่ที่ต่างจังหวัดประมาณนี้ก็ อยู่ในแบบชีวิตแบบพอเพียงแล้วก็เพียงพอนะครับผมประมาณนี้ คำว่ารวยมันเป็นคำที่แบบ แต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับผม เราไม่นอกเรื่องด้วยกัน <laughs> ผมชอบคุยออกนอกเรื่องออกน้ำๆนิดนึงก็ขออภัยนะครับในการเช่ามอเตอร์ไซค์ก็นั่นแหละผมบอกไปเสร็จเลยนะครับผมเดี๋ยวจะไม่เสียเวลา เครื่องบินค่าเครื่องบิน450บาทไป2ท่านนะครับผม ท่านละ450บาทผมจองที่นั่งติดหน้าต่าง144บาทถ้าท่านใดไม่ซีเรียสก็ไม่ต้องจองนะครับผม สายการบินที่จองที่นั่งติดที่นั่งถูกที่สุดคือ VJet ในราคาหลักสิบ บอกแค่นี้ <coughs> แล้วก็แท็กซี่ที่ผมจากรามคำแหง นะครับผม รามสาลีเนี่ยไปที่สุวรรณภูมิด้วยราคาที่140บาทนี่ นะผมถ้าเราอยากจะอันนี้ผมไปไฟเช้าสุดไงถ้าท่านในบินประมาณ9โมง8โมงเนี่ย Airport Link สะดวกกว่าถูกกว่า ประมาณนี้นะครับผมหรือ พอไปถึงเชียงใหม่แล้วเราจะเช่ามอไซค์ก็อยู่ที่วันละ280ถึง280 บาทขึ้นไปจนถึง600-700ขึ้นอยู่กับเราเลือกรุ่นแบบไหน ประมาณนี้ก็ทั้งหมดที่ผมเช่ามอไซค์นะผมก็อยู่ที่ 1,524 บาท นะครับผมในการเที่ยวของผมทริปนี้2คืน3วันใช้เงินงบประมาณอยู่ที่ 5,000 บาทก็คือ3ท่านละ 3,000 ผมตั้งงบไว้แต่ 5,000 เหลือใช้นะครับผมยังเหลือ เดี๋ยวผมจะทำคลิปรวมกันเนาะ ก็อยู่ที่ประมาณนี้ ส่วนถ้าเราจะไปรถแดงก็จะลดลงมาอยู่ที่ 1,274 บาทอันนี้คือเขาที่พักอะไรประมาณนี้ ในอันนี้ที่พูดมานี้สำหรับวันหนึ่งใน การที่เดินทางไปเชียงใหม่นะครับผมก็จะอยู่ประมาณแค่นี้ก็โอเคก็ขอบพระคุณมากนะครับผมก็ผิดพลาดสิ่งใดประการใดก็ ขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็มาร่วมศึกษากันในการเดินทางในการทริปนี้ว่าเสียไปเท่าไหร่ก็ขอบพระคุณมากโอเคขอให้ทุกท่านมีความสุขนะผมในการเดินทางนะผมบางทีผมคิดว่า นั่งเครื่องอาจจะถูกกว่า รถไฟก็ได้อย่างผมอยู่อุบลนะครับผม อุบล มากรุงเทพก็จองเครื่องบินอยู่ที่166 บาท300 บาท นะครับผม1ชั่วโมงก็ถึงแต่นั่งรถไฟประมาณ รถเร็วก็อยู่ที่600 700จนถึง 1,000 กว่าบาทนะครับผมประมาณนี้ก็ถ้ารถธรรมดาก็100กว่า200กว่า ก็นั่งไปเถอะ12ชั่วโมงผมคิดว่ารถไฟ กับเครื่องบินอันนี้เราต้องคำนวณคิดพิจารณาเองว่าแบบไหนถูกแบบไหนดีแต่บรรยากาศก็แตกต่างกันไปนะผมให้ทุกท่านเลือกเอาเองและใช้พิจารณาเอาเองก็ขอบพระคุณสวัสดีครับ